สมัยจีบสาวเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ผมเพิ่งขุดมาเจอ จะบอกได้เลยนะครับว่าโคตรนาน และในสมัยนั้นก็ยังเป็นโซนในยุคเก่านะครับ ใช้ชื่อว่าโซนฟรีสไตล์ แต่มายุคสมัยนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นย่านคนชิล เดี๋ยวเรามาดูสเต็ปในการจีบสาวของผมในยุคนั้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มันจะฮาขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน คือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สิ่งแรกเลยผมจะพิมพ์ไปบอกว่าผมหล่อไหม <laughs> นี่เลยนะ อ่า แล้วสาวก็ตอบกลับมาว่าหล่อหล่ออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ผมจะตอบกลับไปยังไงอีก ผมน่ารักไหม อ่า นี่ไง แล้วสาวจะตอบยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน น่ารักน่ารัก อุ้ยดีเลยนะครับ <laughs> มีการยงมีการย่อยกันด้วยนะ มีการเต้นนะ เต้นดีใจ แบบดีใจอะไรประมาณเนี้ย แล้วรักผมไหม อ่า แล้วสาวจะตอบกลับมายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ไม่ <laughs> สาวไม่รักทุกคน นี่กดเศร้ากดเศร้า สาวไม่รักนะครับ กดเศร้านะ หัวใจแตกสลายห้าโมง <laughs> อะไรครับเนี่ย สาวก็ยังงงนะครับว่าอะไรครับเนี่ย เสียใจ <laughs> โอ้ผมเป็นขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน มันจะมีช็อตแบบว่าเดินออกด้วยนะทุกคนดูนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เดินออกมา <laughs> มีน้อยจงน้อยใจนะครับ แล้วก็ไปนั่งคุยกับรากมะม่วง นี่แล้วมีมีสาวมางอนะ สาวมางอนี่ไง อ้อมลงคงลงคงอยู่ข้างๆนะครับ ยังไงสาวจะทำยังไงต่อนะ สาวจะมาง้อผมไหม หรือผมจะทำยังไงต่อนะครับ ทุกคน <laughs> นะผมพิมพ์อะไรต่อ ผมเสียใจ นี่ <laughs> เฮ้ยทุกคนเขา add มาทุกคน เฮ้ยเขา add มาด้วยนะครับ ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่รู้ว่าในยุคสมัยนี้เขายังเล่น Free Fire อยู่หรือเปล่านะครับ คือมันนานมากเลยนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะ แต่ผมลืมสังเกตข้างหลังนะครับ เอ้ยไอ้นี่มันจีบสาวนี่ว่า สรุปคือจีบสาวในยุคนั้นคือได้กินแห้วนะครับ เพราะว่าจีบไม่ติด <laughs>